คนครับเห็นแท้งที่อยู่ทางด้านหลังผมไหมครับ เป็นสีขาวฟ้าสลับกันไปนะครับ ถูกทาขึ้นมาแล้วก็เป็นเอกลักษณ์บ่งบอกว่านี่คือจุดสำหรับทำอะไรนั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปตามดูกันว่าแท้งที่อยู่ทางด้านหลังผมนะครับ อยู่ที่ไหนแล้วก็มีความงดงาม มีความเหมือนกับสิ่งที่อยู่ทางด้านหลังผมหรือไม่นะครับ เราจะไปตามดูกันว่าแท้งแห่งนี้จะอยู่ที่ไหนแล้วก็มีความงดงามขนาดไหนนะครับ แล้วก็ด้านในจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าแท้งแห่งนี้จะอยู่ที่ไหนนะครับ แล้วก็มีความสวยงามขนาดไหน ด้านในจะมีอะไรให้เราชมบ้าง ซึ่งบอกไว้ก่อนว่าสถานที่แห่งนี้เป็นแลนด์มาร์คของประเทศคูเวตเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะรู้อย่าลืมติดตามชมในสิงโตพาไป EP นี้นะครับว่าแท้งที่อยู่ทางด้านหลังผมนะครับ เป็นแลนด์มาร์คที่อยู่ที่ไหนนะครับ แล้วก็มีความสวยงามอลังการขนาดไหน อย่าลืมติดตามชมในสิงโตพาไป EP นี้ไปตามกันเลย